สวัสดีครับอัพสมองวันนี้นะครับ ผมนายบุญฤทธิ์กำโกนะครับ มีหลายๆคนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเลยยังไม่รู้นะครับว่าถ้ามี Gmail แล้วนะครับ จะมีพื้นที่ฟรี 15 จิกเลยครับ 15 จิกนะครับบนไดรฟ์ออนไลน์ แล้วก็ยังมีแอปต่างๆ ให้ใช้ฟรีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Google Doc Google Sheet Google Slide นะครับ รวมถึง Google Form Google Site นะครับ ที่เป็น Google Form แบบสอบถามออนไลน์ Google Site เว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ใช้ฟรีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาดูตัวแรกเลย Google Drive นะครับ พื้นที่ฟรีนะครับ 15 จิกนะครับสำหรับคนที่มี Gmail ครับ ไปลุยกันเลยครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับ Google Drive นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันก็คือ เข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ ในส่วนของ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ Google Drive Google นะครับ แล้วก็วรรค DRIVE แบบนี้นะครับ ขอ Enter ไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ Google Drive นะครับ google.co.th drive นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็โอเค พอเห็นเป็น Google Drive แบบนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีอธิบายบอกนะครับ เห็นไหมสถานที่ปลอดภัยนะครับ แห่งเดียวสำหรับไฟล์ทุกไฟล์ทุกประเภทของคุณนะครับ ก็คือมันเป็นสิทธิ์เดียวของเราเลย คนอื่นเข้ามาดูไม่ได้นะครับ อัปโหลดนะครับ ภาพถ่ายวิดีโอเอกสารไฟล์นะครับสำคัญให้คุณอยู่ในไดรฟ์นะครับ 15 จิกนะครับ ฟรี 15 จิกนะครับโอเค กดไปที่ไดรฟ์ของคุณนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการล็อกอินนะครับ ด้วยบัญชี Gmail นะครับ แล้วก็เลือกนะครับใส่อีเมลไปนะครับ หรือถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วเราก็เลือกอีเมลนะครับ จากนั้นก็ใส่ password นะครับ ครับล็อกอินนะครับ ด้วยอีเมลที่เป็น Gmail นะครับโอเคมันก็จะเข้ามาหน้าไดรฟ์ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเลือกบัญชีที่เป็นหน้าเปล่าๆเลยจะได้เหมือนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเมนูนะครับ เมนูต่างๆ ข้างบนก็จะมีให้ search นะครับ ตรงกลางก็เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ของการเก็บข้อมูลนะครับ หรือเป็นพื้นที่เหมือนเป็นหน้าจอให้เราดูว่าเรามีงานอะไรอยู่บ้าง มีโฟลเดอร์อะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็นะครับขวามือก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับของไดรฟ์เวลาเราคลิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟลเดอร์หรือรูปภาพจะมีคุณสมบัติขึ้นตรงนี้ แต่บางคนก็คลิกปิดไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันนะครับโอเค มาดูเมนูฝั่งนี้กันก่อนครับ เมนูนี้นะครับ เมนูใหม่ใช้บ่อยสุดนะครับ ก็มีหน้าที่ในการนะครับเห็นไหมครับโฟลเดอร์นี้คือ create folder create กล่องขึ้นมานะครับสำหรับเก็บข้อมูลที่เราแยกเป็นโฟลเดอร์ 1 2 3 4 โฟลเดอร์รูปโฟลเดอร์งานโฟลเดอร์นะครับวิดีโออย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่ 2 อัปโหลดนะครับอัพโหลดไฟล์กดปุ๊บมันก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ ให้เราไปเลือกไฟล์แล้วอัปโหลดนะครับหรือจะอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์นะครับเราสามารถอัปโหลดเป็นไฟล์ไฟล์เดียวหรืออัปโหลดเป็นโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะมีแอปต่างๆของ Google นะครับที่เราจะใช้งานนะครับต้องเป็นว่า Google เอกสารหรือ Google Doc นะครับ Google Sheet นะครับ Google Slide นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Word Excel นะครับ PowerPoint นะครับ แล้วก็ Google Form นะครับ รวมถึงมีนะครับ Google Sites นะครับ Mind Map อะไรต่างๆ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนใน EP ต่อๆไปนะ เพื่อนๆก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับ เวลาผมอัพวิดีโอขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของการสร้างใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสร้างโฟลเดอร์หรือสร้างไฟล์หรืออัปโหลดไฟล์หรือสร้างเอกสารออนไลน์ต่างๆนะครับ ตัวต่อมาก็คอมพิวเตอร์นะครับ ในกรณีถ้าเรา sync drive นะครับ sync drive นี้จะเป็น advanced นิดนึงก็คือมันสามารถ sync ไฟล์ เราลงโปรแกรมนะครับไดในเครื่องเวลาเราโยนปุ๊บมันก็จะ sync ขึ้นมาในนี้นะครับ แชร์กับฉันนะครับแชร์กับฉันบางคนนะครับ ก็คือทำไฟล์แล้วก็สามารถแชร์ไฟล์มาให้เราใช้งานได้ หรือเราเองก็เหมือนกันบางทีเราสร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์แล้วก็สามารถแชร์ให้คนอื่นใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็มีล่าสุดติดดาวถังขยะนะครับเราสามารถลบนะครับข้อมูลในนี้พอลบเสร็จมันก็จะมาอยู่ในถังขยะก่อนครับแล้วก็ค่อยไปเคลียร์ในถังขยะอีกทีนะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับจะเป็นพื้นที่นะบอกว่าเรามีพื้นที่นะครับทั้งหมดเห็นไหมครับ15 จิกนะครับใช้ไป0ไบต์คือยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันครับ อันดับแรก ไปที่ใหม่นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับเอาเป็นโฟลเดอร์ก่อนสร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็สมมติผมสร้างเป็นโฟลเดอร์วิดีโอผมก็พิมพ์วิดีโอแล้วกดสร้างตรงนี้ครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์วิดีโอมาให้เห็นไหมครับเมื่อเราอยากจะมีโฟลเดอร์เป็นแบบเพลงนะครับ หรืองานเนี่ยแล้วก็กดโฟลเดอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็พิมพ์เพลงนะครับ แบบนี้นะครับ ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นโฟลเดอร์งานนะครับ แล้วก็ พิมพ์งานก็ได้แบบนี้นะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ หรือเราจะคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสร้างโฟลเดอร์ใหม่เหมือนกัน เวลาเราคลิกขวามันก็จะมีเมนูนะครับ ขึ้นมาเหมือนกับเรากดใหม่เลยครับนะครับ อันเดียวกันสร้างโฟลเดอร์อัปโหลดไฟล์นะต่างๆ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ในโฟลเดอร์เองนะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นพื้นที่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์เองเราก็กดเข้าไปดูได้ ก็จะมีนะครับ ถ้ามีงานก็จะแสดงนะครับ เราสามารถกลับมาโดยนะครับ คลิกตรงนี้ครับไดของฉันนะครับ หรือคลิกไดของฉันตรงนี้ก็ได้ ก็จะมาอยู่นอกสุดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองอัปโหลดงานกันนะครับ ไปที่นะครับใหม่นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์ นะครับก็จะมีไฟล์เครื่องเราเงี้ย แล้วก็เลือกได้เลย อย่างสมมติผมมีงานเป็น PDF อยู่นะครับ ผมก็สมมุติผมเอา ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็ทำการอัปโหลดเห็นไหมครับ อัปโหลดแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะ ช้าเร็ว มันก็อยู่นอกสุดเลย เบื้องต้นจะอยู่นอกสุดเลยนะครับ เราก็สามารถย้ายได้นะครับ ย้ายได้โดยวิธีการลากนะครับ แล้วก็มาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการครับเอาขอโทษที กดไฟล์คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปนะครับ ไม่ไปเอาใหม่ <laughs> ขอโทษที ลากเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะหายไป หายไปไหนก็คือหายไปอยู่ในโฟลเดอร์งานนะครับ ตรงนี้แบบนี้นี่เองครับ กลับมาข้างนอกแล้วกดตรงไดรฟ์ของฉันตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ สมมุติเราอยากจะอัปโหลดเพิ่มนะครับ แล้วก็คลิกขวาก็ได้นะ ไม่ต้องไปคลิกตรงใหม่ก็ได้ คลิกขวาก็ได้ แล้วก็เลือกเป็นแบบ อัปโหลดไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็เลือกไฟล์ได้นะครับ อยากได้แบบไหน สมมติผมเลือกไฟล์ 01 แบบนี้มันจะขึ้นมาอีกรอบครับ มันจะอัปโหลดตรงนี้ขึ้น status หรือถ้าอยากจะอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์เราก็เลือกคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วเราก็เลือกนะครับในส่วนของอัปโหลดแบบโฟลเดอร์ครับ ถ้าอัพไฟล์ทีละไฟล์ก็ข้างบน ถ้าอัพทั้งโฟลเดอร์ก็คือตัวนี้ครับ อัปโหลดทั้งโฟลเดอร์ มันก็จะให้เราไป browse โฟลเดอร์นะครับ โอเค ผมก็เลือก เดสก์ท็อปมีโฟลเดอร์อะไรบ้างเล็กๆ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ สมมติเป็นปริ้นกันนะครับ เป็นของหลานนะอัปโหลดขึ้นไปมันก็บอกว่ามี 10 ไฟล์คุณต้องการอัปโหลดหรือเปล่าแล้วก็บอกอัปโหลด มันก็จะทำการอัปโหลดให้ วิธีการของเขาก็คือ เขาจะทำการนับสร้างโฟลเดอร์ให้เราเลยนะครับ ชื่อว่าปริ้นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น status อัปโหลดนะครับ มันจะขึ้นมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ มีเห็นไหมดูจากสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะค่อยขึ้นนับจาก9ถึง10โอเค success ขึ้นเครื่องหมายถูกเขียวๆอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปดู ก็จะมีเป็นรูปเป็นงานไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้ ครับไฟล์พวกนี้นะครับจะเป็นของเราเลยไม่มีใครสามารถเข้ามาได้เลยนะครับนอกจากเราจะแชร์คนอื่นเข้ามานะครับ เพราะว่าอยู่ในล็อกอินเรานะครับ หรือโอเค อันนี้เป็นวิธีนะครับ คลิกแล้วก็อัปโหลด เราสามารถลากวางได้เหมือนกันนะครับ วิธีการอย่างเช่น สมมุติ นะครับ ผมจะ เอาอัปโหลดงานในเครื่องเอาวิดีโอเข้ามาในโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ ผมก็เข้าไปในวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ เข้าไปใน เปิดไฟล์หรือเป็นโฟลเดอร์เครื่องคอมของผมนะครับ ผมก็มีไฟล์วิดีโออยู่อันนี้ ผมก็ลากไปเลยครับ ลากไปวาง ครับ มันก็จะเหมือนกันเหมือนเรา browse ไฟล์นะครับ มันก็ทำการอัปโหลดให้นะครับ status จะช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ ไฟล์วิดีโอนะครับ เวลาเราขึ้นไปเนี่ย เราสามารถดูได้ด้วยนะครับ แต่ต้องให้เวลากับ Google นิดหนึ่ง Google จะทำการประมวลผลนะครับ ว่าไฟล์เราเป็นไฟล์อะไรประมาณไหนนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะกดดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัปโหลดขึ้นไปปุ๊บนะครับ เราจะ เข้าไปดูเลยดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะบอกว่ายังดูไม่ได้ยังประมวลผลอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ให้เราดาวน์โหลดได้อย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะกลับมาดูอีกทีนะก็ไฟล์ตรงนี้นะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้นะครับเหมือนกันในกรณีถ้าเราอยากลากทั้งโฟลเดอร์งานเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไปที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ดูอยากจะลากโฟลเดอร์งานตัวไหนครับ สมมุติผมลากโฟลเดอร์งานนะครับ ที่ชื่อว่า Habito นะครับผมก็ลากมาปึ้ง นะครับเมื่อสักครู่นี้สอนการอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์นะใน Habito เองก็จะมี 9 ไฟล์นะครับขึ้นบอกมา0ถึง9อันนี้ไฟล์เล็กมากก็แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ เข้าไปดูใน Habito นะครับ ก็จะมีรูปงานรูปอะไรต่างๆของเรานะครับ อันนี้กลับมาก็คลิกที่ไดรฟ์ของฉันเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือง่ายๆมากครับ ก็คือแค่ลากวางลากมาวางตรงนี้ก็เก็บแล้วนะครับ เวลาต่อไปนะครับ เราจะปิดเครื่องปิดเน็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเรามาต่อเน็ตอีกครั้งเข้ามาในไดรฟ์ของเรา ไฟล์พวกนี้ก็ยังอยู่ตลอดนะไม่มีหายนะเพราะว่ามันเก็บไว้เขาเรียกว่าในคลาวด์ออนไลน์นะครับ โอเค ทีนี้เราทำอะไรได้อีกนะครับ เราอาจจะทำการลบก็ได้นะวิธีการลบสมมุติผมเอาโฟลเดอร์ปริ้นกันนะครับ ผมก็คลิกขวา เวลาคลิกขวามันก็จะมีนะครับ เมนูขึ้นมาอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นแชร์นะครับ รับลิงก์ย้ายนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนได้ มีดาวน์โหลด มีนำออกนะครับ เวลาเราจะลบเราใช้คำว่านำออกครับ กดนำออกแบบนี้อ่ะมันก็จะมาอยู่ในถังขยะครับ ก่อนเพื่อไม่แน่ใจอยากจะลบถาวรจริง ๆ นะครับ เราก็ คลิกขวาแล้วก็ลบอย่างถาวรครับในถังขยะทีนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้คือการลบนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็เหมือนเราก็เหมือนมันเป็นพื้นที่ในเครื่องของเรานะครับ แต่นี่มันอยู่ออนไลน์เนี่ยไม่เปลืองเครื่องเรานะครับ ทีนี้กรณีอย่างที่บอกว่าเราจะเอามาใช้งานครับ เราจะเอามาใช้งาน เราก็ทำได้2วิธีก็หนึ่งคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเหมือนเราดาวน์โหลดไฟล์เว็บอะครับ ดาวน์โหลดลงมา เนี่ยก็เราก็ไปใช้เลย สมมุติเราโยนเราไปออฟฟิศแล้วเราโยนงานขึ้นไปข้างบนนะครับ เวลาเรากลับมาที่บ้านเราก็ดาวน์โหลดมาใช้ในเครื่องของเราก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มันก็ทำการดาวน์โหลดขึ้นมา แล้วก็เปิดงานขึ้นมา ใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ หรือเราอยากจะให้คนอื่นนะครับ ใช้งานกับเรา เราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวา จากนั้นเราก็เลือกนะครับ แชร์ แชร์ได้ทั้งโฟลเดอร์นะครับ ทั้งโฟลเดอร์เลย หรือเป็นไฟล์ก็แชร์ได้ สมมติอย่างวิดีโออย่างเงี้ยผมอยากแชร์ผมก็กดแชร์นะครับ วิธีการแชร์นะครับ มันก็จะมีแชร์เป็นแบบขอโทษนะครับ แชร์เป็นแบบระบุเลยว่าคนไหนเมลอะไรนะครับ คนนั้นก็จะล็อกอินเมลแล้วเข้ามาใช้งานหรือนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นวิธีการตอนนี้จะเป็นประมาณว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ หรือว่าจำกัดนะครับ ถ้าเราอยากให้ใครก็ได้นะครับ ที่เราส่งลิงก์ให้เราก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์ครับ มันก็จะมีเรื่องของสิทธิ์อีกนะ ทุกคนไม่ใช่มีลิงก์แล้วจะทำอะไรก็ได้ มีสิทธิ์อ่านอย่างเดียว มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แล้วก็ editor คือทำทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือแก้ไขได้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็ขึ้นอยู่นะครับ เวลาเราโอเคแล้วสมมติผมให้ดูได้อย่างเดียวเนะวิดีโอผมนะ ผมก็ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ มีสิทธิ์อ่านนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นลิงก์ยาวๆเนี่ย แล้วก็ copy ไปเลยครับ copy ไปแล้วก็จะส่งเมลส่งไลน์อะไรไปนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้ครับ ไปส่งให้ เวลา ลิงก์ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ คนที่เข้ามานะครับ ก็จะเข้าไปในลิงก์ปุ๊บ แต่ก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ของเราเลยนะครับ จะไม่เข้ามาในไดรฟ์ของเรานะครับ จะเข้าไปในส่วนของที่เราแชร์ให้สมมติเราแชร์โฟลเดอร์วิดีโอ คนอื่นก็จะเข้าได้ดูเฉพาะวิดีโอนะครับ หรือถ้าเป็นไฟล์นะครับ คนอื่นจะเข้าดูได้เฉพาะไฟล์นะครับ นี่คือการแชร์นะ ไม่ใช่ว่าเราแชร์ให้คนอื่นแล้วคนอื่นจะเข้ามายุ่งในไดรฟ์ของเรา อันนี้ไม่ได้นะครับ มันมีเรื่องของสิทธิ์นะครับต่างๆ เราสามารถกำหนดเองได้ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับ ของ Google Drive ก็จะประมาณนี้นะครับ มีพื้นที่ให้เราใช้งานนะครับ อันนี้เราใช้ไป 46 เมกจาก 15 จิกค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถอัปโหลดหนัง อัปโหลดเพลง อัปโหลดไฟล์เอกสารมาเก็บไว้บนนี้ได้เลย แล้วมันไม่หายไปไหนนะครับ เวลาเราจะใช้งานเราก็ต่อเน็ตแล้วก็เข้ามาใน Drive นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องพกแฟลชไดรฟ์หรือว่าบางทีพื้นที่นะครับ พื้นที่เครื่องเราจะเต็มแล้วเงี้ยนะครับ เราก็ ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ในกรณีสมมุติเราใช้แอปอื่นๆนะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย สมมติผมใช้ Google Doc นะครับ ลองทดลองนะ เป็นไฟล์แรกนะครับ ผมตั้งชื่อเป็นสวัสดี แบบนี้นะครับ สวัสดีปุ๊บ อันนี้เป็นเอกสารออนไลน์นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนการใช้งานอีกทีหนึ่งสมมติผมปิดไปนะครับ นี่ครับ มันจะสร้าง auto เห็นไหมครับ สร้าง auto มาเก็บในไดรฟ์เราเลยครับพวกแอปต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากตรงนี้จะสร้าง auto แล้วก็จะมาเก็บในไดรฟ์เราเลย เราสามารถลากไปเซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นๆ แล้วก็มาสร้างในนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกขวาแล้วก็สร้างอะไรอย่างนี้ หรือว่ากดใหม่ตรงนี้มันก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้เลย ค่อนข้างง่ายนะครับ
ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ อย่างไรก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ